กระดานหน้าตรงนะครับ
กระดานหน้าตรงเร็วภาพสวยภาพสวย
ระยะห่างซ้ายขวาดีนะครับ
อ้าวภาพสวยภาพสวยสวยมากเลยครับโอ้โห ขึ้น YouTube นะครับเตยอินชัวรัน พาเที่ยวชมในขึ้น YouTube เลย
หมาดูหมาดิ
<laughs> อ่ะ เอาเลย <laughs> อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เตยหมา
เขาเพื่อนกันเขาเพื่อนกัน
หมา
เขาเพื่อนกันเขาเพื่อนกัน <laughs> เอาเพื่อนกัน เอาสวยครับสวยสวยสวย
คนติดตามล้านกว่าคนใช่ไหมยูทูบ
มีอยู่คนสองคน
เอ้ยหนูเข้าไปดูเป็นล้าน2 ล้านคน
<laughs> มีอยู่สองสามคน <laughs> ต้องให้หมอเป็นคนสั่งให้คนเข้ามาดูเยอะๆฝากหมอจัดการให้หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับแล้วเราจะไปจอดตรงกลางสะพานเพื่อเก็บภาพนิดนึง
แม่น้ำเราคุณเตยยัง
อย่างข้างหน้าเราเนี่ยครับ
ยัง
ไอ้ที่ข้ามมันลานนะ
นั่นแหละเราก็จะเก็บภาพตรงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน ภาพบรรยากาศนี้
รักษาระดับหน้ากระดานไว้นะสวยดี
ภาพบรรยากาศนี้หาดูไม่ได้ก็สวยอย่างเงี้ย ทีมปั่นเพื่อสุขภาพพฤกษาสี่ พามาเที่ยวชมถนนสายมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงตรงข้ามแม่น้ำท่าจีน ครับสวยมากครับภาพนี้สวยมาก
ร้านแตกแน่ ร้าน
ครับ ภาพนี้สวยมากหาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว นอกจากที่ช่องเตยอินชัวรันพาเที่ยวชมเท่านั้น หาชมที่ช่องอื่นไม่ได้นะ
เตยวันนี้ร้านแตกนะ
ใช่ครับร้านแตกวันนี้ร้านแตก <laughs> เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้นะครับจอดตรงกลางสะพานเก็บภาพหน่อย
ข้ามแม่น้ำแล้วเหรอ
เนี่ยครับแม่น้ำอยู่ข้างล่างเราเนี่ยครับ จอดครับจอดเก็บภาพเลย จอดครับจอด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 เก็บภาพเก็บภาพโอเคตรงนี้เป็นกลางแม่น้ำแล้ว เอาจอดหน้ากระดานเรียงเกตเลยครับ เก็บภาพ กล้องใครชัดๆเอามาจัดการเลย เก็บภาพเก็บภาพเนี่ยก็มายืนตรงหน้ากระดานเนี่ยภาพที่สวยก่อนภาพเรียงเกตนี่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  ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอามาตรงนี้ก่อนนี่ก่อนนี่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  เอาหน้ากระดานเรียงเกตเลยครับเกตคันตรงนี้นี่ของผมอยู่นี่คันที่หนึ่ง ตามนี้เลยครับตามนี้เลยครับ หนึ่งเอามาเรียงเกตเร็วเรียงเกตเร็ว เอานะครับครับครับหน้ากระดานเรียงเกียรติห่างๆกันหน่อยครับห่างๆกันหน่อยเวลาออกผ้าออกจะได้เพราะว่ายุคนี้โควิดเขาห้ามอยู่ใกล้กัน
เว้นระยะห่าง
ห่างเว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง เว้นระยะห่าง เจ๊พรขยับไปอีกจะได้สวย ครับ ระยะห่างครับโอเคโอเคครับเตยอินชลันพาเที่ยวชมตรงนี้จะเป็นกลางสะพานแม่น้ำท่าจีนเนี่ยขอเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนเป็นโหมด